นะครับ มาเริ่มกระฉากสุดท้าย
อ๋อ
แต่ถ้าถ้ามันใส่สูงสุดได้สี่แล้วตอนนี้เรามีสี่ต้องเปลี่ยน
ของ Rescue อ่านั้นต้องเปลี่ยนใช่
อืม
ต้องเปลี่ยนสล็อต ไม่ได้ดิ
เดี๋ยวลองไปถามดู
มันมีผลดีกับการ
จะมาฮิวกูทำไม
การใช้งานในระยะต่อไปด้วย
อ่ะอยากฮิวก็ฮิวมามาเร็วยืนให้ฮิวแล้วเร็ว
อ่ะ มันมีกล่องเหลือ อ่ะฮิวไป
<laughs> กูยืนให้ฮิวเลย
งั้นพี่ควรจะฮิว
แล้วมันก็ไม่เก็บ
ไม่ เดี๋ยวงั้นพี่ฮิวตัวเองแล้วเก็บกล่องนี้แล้วกัน
ไอ้สันขวานเอ้ย
อ่ะตัวละครเรา
มีขวานบนโต๊ะนั้นเหอะ
ว่าไงนะขวานหนึ่ง
ใช้ปืนสเต็ป ปืนสเต็ปแล้ว
พร้อม อ่ะ พร้อมแล้วเปิดประตูเลยครับ อะไรคือไปหลบอยู่ตรงนั้นอะ ออกมาดิ
In position
ยิงเข้าหน้าแม่งไม่ร่วง โอ้โห หัวหลุด อีแอ อีแอ มึงแล้วตอนแอบหาปล่อย
ยิงกลางหลังเปิด
นี่นี่พวกนายยืนอยู่ในหน้าต่างแล้วปล่อยให้ฉันออกมายืนข้างนอกนี่นะ
อ้าว ใครบอกมานะฝีมือใคร
จะยิงผมแก๊สนะ
ไม่รู้ ใครไม่รู้ที่มัน
ฝั่งตรงข้ามมีอะไรอ่ะ
ใครใช้อีเกิลไม่รู้ ความพยายามในการปีนขึ้นหลังคารถ
ก็สู้ๆน้องเหลวสู้ๆเหลวสู้ๆ
หลิวโชคดีพี่อยู่ข้างบน เป็นกำลังใจให้
เหลวสู้ๆ เหลวสู้ๆ
โคตรแม่นเลยยิงโดนหลิวอะ เฮ้ย
เหลวข้างหลังเหลวข้างหลังเหลวข้างหลัง
แป๊บนึงมันกระตุกมันกระตุกกระตุกอยู่
ขวาเหลว มันจะไม่กระตุกได้ไงอะก็พี่ปล่อยให้เหลวซัดซอมบี้อยู่เดียว
โดนดึง
หลบหลบอยู่ข้าง
พี่อยากจะบอกว่าหลิวปีนขึ้นมาช้าไปนะ ข้างบนสบายดีมาก
โอ้พี่จีอยู่ข้างบนยังล่อซอมบี้นี่อยู่ข้างตู้เขาได้เลย
แกนี่มันยืนแอบดีนี่
แล้วแล้วพาหลุยพาไอ้หลุยมาด้วย มาหลบอยู่สองคน
ก็เมื่อกี้จะยิงช่วยหลิวใช่ไหม แล้วยิงเปี้ยงเข้าหัวหลิวเลยครับ
อ่าไปไหนต่อ
จงใจหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจ
ไปแล้ว
พี่ไม่แม่นขนาดนั้น
โอ้มีถังน้ำมัน
ใช่เหรอ ก่อนหน้านี้ที่หลิวมันยังไม่มาพี่บอกว่าอะไรไม่รู้
โอ้โห เขียว ไม่ไฟ นี่เอามาทางนี้นี่หว่า
ถูกแล้วนายไปถูกทางแล้วแต่เราอยากเผาเล่น ถังเหลือ
เฮ้ยเอามาโยนมาทางนี้ดิ เฮ้ย มาโยนมาฝั่งนี้
อ้าวถังเหลือถังเหลือ
กูว่า อ่ะ ถังเหลือกูจัดให้
เยอะอ่ะ อ่ะเย่งเย่ง
ถังเหลือก็จัดให้
ไม่เอ้าไม่ไฟ
ลุกเป็นไฟร้อนดังไฟ
ดังไฟแผดเผาร้อน
พลุงพานดังไฟ ใจมันร้อนแรงดังไฟ
ใจใคร
คือ อาขาก็มีครับ
จิตใจใครอยู่ในหัวใจ
แต่ แต่กลัวกระสุนหมด ตบ
แรมสี่กิกประมาณพันสาม
โดนสรวบ
ฮะ ทุกคนปลอดภัยดีไหม
ปลอดภัยครับเกี่ยวทุกคนไม่
สองพัน
แล้วทำไมทำไมเลือดกูลดเยอะกว่าเพื่อน
ต้องห่วง มึงเหยียบไอ้นี่ไงอ้วก
อ๋อเออ
โอ้ข้างในนี้มีระเบิด
เฮ้ย
อ้วกด้วย
ข้างรถมีปืนและมีพ่ออ๋อไม่ใช่โอ้
ระเบิดอ้วกใหม่ละนายชาเจอร์มา
โห โหเป็นแค่ Charger เอาโดนเลย เป็นแค่ Charger ทำกูตกใจ สัตว์ มีปืนอยู่ข้างรถอะปืนสเต็ปปืนมันจะเยอะไปไหนวะปืนเนี่ย
จะกลัวอะไรมีปืนอยู่ข้างตัว
เข้าไปสำรวจสิ
ไปบอม มีนกร้อง
ลองใช้ไม่ใช่กัน
เนี่ยข้างหน้า โอ้ยิงขายแล้ว
ยิงตูด ยิงตูด
ยิงขายล่วงยิงหัวให้เข้า มาเล่นซ่อนแอบไปแล้ว
เราต้องใช้กฎของ World War Z
กดที่ว่าเลย
หัวไม่โดน ยิงพุงก็ยังดี
เออ
มีเลื่อยด้วย
เออพร้อมจะเล่น Invasion กันหรือยังครับแม่
เขาก็เอา
เมื่อกี้พุทธเดินลากศพซอมบี้กูนึกว่าซอมบี้เกาะขามา
World War Z นะครับ เฮ้ย ข้างหลัง จะเอ๋
โอ้โหนี่ หลบอีสัตว์
อ้วกอ้วกอ้วก
พลทะลุรั้วอีกมึง
จริงๆแล้วเราขึ้นไปข้างบนก็ได้นะ
โอ้ Charger หลบไม่ทัน
โอ้โหเห็นหลิวสไลด์มาอย่างสวยงาม
มา
เมื่อกี้มันภาพกีฬามันๆมาก เออจริงเราเดินเข้าบ้านมาข้างบนก็ได้นะเดินลงมาข้างล่างไหมวะ
ใช่
ทำไมฉันรู้สึกว่ามันยิงมันไม่เข้าเลยวะ
เอ้า มึงมา
ยิงกู
ปาดหน้ากูทำไม
มึงยิงกู ใช่ยิงหัวไม่โดนยิงพุงก็ยังดี จ็อกกี้มะ
อ้าวเออแล้ว
ยิงเพื่อความสะใจ
อืม
โอ้โห
บุกเลยหลิวบุกเข้าไปฟันทะลวง
มี
ปาถังน้ำมัน
ฮะมีอะไรในบ้านอ่ะ
มี hunter เอาชนศพ
ฉัน ฉันอยู่นอกบ้านคนเดียวใช่ไหม
เอาถังน้ำมันไหม
เอามาทำไมวะยืนฮิวอยู่ cover อะไรไม่มีใครเลย อ่ะ มีถังน้ำมันมามีถังแก๊สให้ไม่โกง
ไม่มีอะไรเลย
อย่าเสือกยิงตอนวิ่งกระโดดมาแล้วกัน
โล่ง
ฉันได้ยิน
เฮ้ยเราอยากเผาวิทย์ว่ะ
มันมาหลายทางมาก
โอ้ ยข้างหลังมา
โอ้ยโดนขี่ โอ้จะขี่กู
นี่เฮ้ยวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมางี้วิ่งมางี้วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาถังน้ำมันอยู่นี่
อ๋อมีปืนให้เก็บอีก
นี่แน่
เจอลูกศรแล้วครับนาย นั่นเฮ้ยโหขวางทางเข้าเลยวะเฮ้ย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาที่ปีนก่อน หาที่ปีนก่อนดีไหมหรือว่าเล่นแม่งเลย
เอ้ยเดี๋ยวจะวิ่งหนีนะ
โอเค
เผาแม่ง
ตามมายิงข้างหลัง โคตรเร็ว Spitter ไม่ไฟอีกเอา
เผาแม่ง
เอาเอานั่นแหละวิ่งทะลุไปเลย come on ไป โอ้แม่งเคลียร์ทางอย่างสวยงาม แล้วอะไรมีขวานทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะ ไม่ต้องใช้แล้ว ได้ยินเสียง hunter
ใครโดนดึงใครโดนดึง
อะโดน
อ๋อบอทบอทโดนบอทโดน
ช่วยก่อน เรียบร้อย
พลุงพล่านดังไฟไปทางไหนวะ
เดี๋ยวสมควรจะฮิวแล้ว
ชาลอยชา ชาลอยมาทางนี้ หลิวฮิวได้ละ
เดี๋ยวพี่จะฮิวให้หลุย
อ่านะเข้าไปฮิวในห้องอ่ะ
นอนแป๊บก็ได้
อ่ะปิดให้ปิดให้ปิดประตูให้ฮิวไป
เผื่อข้างหน้ามีโดนโดนอะไรอีก
เอาฮิวก่อนดีกว่าไหม
หากระสุนมั้ง
เผื่อมีเว็บมาแล้วโดนตลบ
ไม่ต้องเผื่อมันมีแน่นอนฮิวดีกว่า ขึ้นหลังคาก่อนละ
โล่งแล้วล่ะน่าจะเป็นไปไปห้องไอ้นี่มั้งที่มีรถที่ไปบูยืนบูบนหลังคารถทัวร์
พุทธนี่มันมีทางนี้มาเนี่ยอ้อมมาทางนี้ได้ อ้าวมาแล้วอ่ะ
แทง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 
เฮ้ยกูยืนบนนี้แหละถ้าแทง
นั่นไงดีนะยังไม่หิว
มึงอย่าตบรถใส่กูนะ
เฮ้ยพี่ กูอยู่บนนี้แหละถ้าแทงมา ไอ้เหี้ยโดนโดน Hunter
ไหนแท้งล่ะ
มันปีนขึ้นเทรลเลอร์ไม่คอนเทนเนอร์ไม่ได้ วายวายขึ้นไม่ได้ก็โดดข้ามอีกฝั่งก่อน
ไม่ได้ตายเพราะแท้งตายเพราะพวกนี้นะ
แทงมันขึ้นมาไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย ยิงไม่ได้มองไม่เห็นบอทแม่งล่อไปนู่นอ่ะ
ไอ้หลุยโดนอยู่ไอ้หลุยโดนอยู่
มันมันตามบอทไปอ่ะมัน
ไหนล่ะ
ตามตามไปดิตามตามไปช่วยหลุย
ตามบอทไป ตายยัง
มาเลยมาเลยตายแล้ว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 
อ้าวกำลังจะปาซะหน่อย
จะบอกว่าอยู่บนนี้แม่งแทงขึ้นมาไม่ได้
ไอ้หลิวฮิวกัน
อ่ะดีนะยังไม่ฮิว
เห็นไหมบอกว่าดีเลย
หลุยแม่งกูไม่น่าฮิวให้แม่งเลยเลือดแดงเลย
ไม่ เรื่องของเรื่องคือหลุยมันขึ้นมาอยู่บนนี้กับพี่เว้ยแต่ประเด็นมันเสือกลงไปตอนไหนกูก็ไม่รู้
มันลงมาช่วยพุทธ
เออเนี่ยลงไปโดนตบ
อ่ะใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงเลสคิวดิ
มีอะไรไหม
ไม่มีอ่ะเหมือน กระสุนใกล้จะหมดละรู้แต่แค่
ทัชเจอร์ อ่ะโดน
ไม้โง่โง่
เรียบร้อย
อุ้ยโอ้โหโดนเต็มหัวเลยครับ
เอ้ยอ้วกอ้วก
เข้ามุมก่อนเอา
อ้าวยิงให้
ไอ้เหี้ยโดน Hunter
ล่อไว้พิธีล่อไว้อยู่ตรงนั้นไว้เดี๋ยวให้มันวิ่งมาหาไฟ
โอ้โห พอพอฟ้าสว่างก็เหลืองเลยกู
เรียบร้อย
ปีนไอ้ปีนรถปีนรถนี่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  เฮ้ยในตึกมันมีอะไรวะ
มีถังน้ำมันเอาไหม
อืม
มียาไหมโอ้โหถังไม่เอาครับ
มี
ต้องการยา
ยาอยู่ที่กูเนี่ย
เย
เอาไป
ยังดี ตอนนี้อยากได้ปืนรู้สึก
เก็บระเบิดอ้วกหน่อยก็ดี
รู้สึกเหมือนเมื่อกี้น่าจะหยิบปืนมา ระเบิดอ้วกมีแล้ว
เอ้ย Spitter เฮ้ยมาช่วยก่อนมาช่วยก่อน
ไว้ไม่ พุทหลังโอ้เพียบเลยขึ้นบนรถ มันต้องขึ้นรถข้ามไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดึงดึงหลุยดึงหลุยก่อน
เดี๋ยว Spitter ยังไม่ตายใช่ไหม
ตายแล้วตายแล้ว
Spitter มีอีกตัวหนึ่งวิ่งมาอยู่เห็นแบบ
ยิงสิเร็วยิงเลย
มันบังอยู่
พี่ว่าตัวเดิมแหละไม่ใช่อีกตัวหรอก พุทกูไต่กำแพงแม่ง
แล้วก็
ไม่มาก็ไปหามันเลย ไอ้เหี้ยหล่น
<laughs> เหมือนเล่นต่อยอดนี่ไม่รู้
เฮ้ยกระสุนอยู่ข้างหน้าโอ้โหกูเห็นกระสุนแล้วมีมีกล่องพยาบาลด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บก่อน
เก็บแล้ว
เก็บก่อนแล้วค่อยยิง เอาจะยิงก็เชิญคนนี้
Ammo here. Use your first aid kit.
อ๋อด่านตรงนี้
ถังน้ำมันอื้อเอ้ยเอ้ยเขียวข้างบน
เอ้าโดนด้วยว่ะนึกว่าไม่รอดไอ้นึกว่ารอด คุ้มกันด้วยฮิวแป๊บ
เดี๋ยวจะไปกด
อย่าอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดฮิวแป๊บ หัวต้องอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ
เฮ้ยปิดไฟไว้ก่อน
สวิตช์อยู่ไหน อ๋อนึกออกแล้วตรงนี้นี่มันไม่นี่ปะวะ
That truck looks zombie-proof to me.
บนนี้ก็ยันได้นะ
ที่ว่าต้อง
แต่จริงๆแล้วยันยันข้างนอกน่าจะ work กว่า
เหมือนจำได้ว่าที่เคยเล่นรอบหนึ่งนี่พี่รอดพี่รอด
ใช่ นี่ต้องขึ้นไปกดข้างบนนี้
ที่พี่รอดอยู่ข้างนอกนี่หว่า
แตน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 ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่เว้ย
เฮ้ยแต่กูเห็นปั๊มหัวใจอยู่บนนี้
ตัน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 ตั
เฮ้ยที่มันมีสวิตช์ปะวะ
น สวิตช์มันอยู่ใกล้ๆอ่ะจำได้
นี่ไงสวิตช์ที่เครื่องนี่อยู่นี่โธ่ไอ้เหี้ยขาเจ็บ
ไหน เห็นยัง
ไม่น่าโดนเลยกดแล้วเนี่ย สตาร์ทไฟ
อ่าทุกคนกลับมาเร็ว
ฮะ
กลับ
โหเลือดเต็ม
กลับมาอยู่บนรถ
ตรงนู้นเหรอไม่ตรงนี้เหรอ
เลือดเต็มหน้าเลยจ้ะ
พิธีกูกูว่ากูอยู่บนรถแล้ว
อยู่บนรถอ่ะไปด้วยเดี๋ยว
ว่าแต่ขึ้นยังไง
ขึ้นเอ้ยขึ้นข้างหน้าเมื่อกี้พี่ขึ้นได้ ใช่ใช่ใช่เฮ้ยคุ้มกันด้วยเนี่ยเร็วขึ้นได้แล้วเฮ้ย
ถังน้ำมันตรงนี้สองอันด้วย
อ๋อ อ๋อบนรถมันยันได้วะ
อุ้ย ชิบหายล้มแน่ อ้าว โดน Charger ต่อยแล้วเจอนี่เข้าไปโอ้
เดี๋ยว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 ไปดึงใจเย็นยื้อไปก่อน พุทขึ้นมาบนรถหน่อยเดินขึ้นมาได้เลย
โอ้โหโดนรวบต่อให้ตายเถอะพระเจ้า
มันเดินขึ้นเหมือนขึ้นบันไดอ่ะเดินขึ้นมาได้เลย
เดี๋ยวกำลังดึงกำลังดึง
หลิวไปหลิวหลิวรีบไปฮิว ปาระเบิดอ้วกก่อน
โอ้ยโดน Charger Charger
กระสุนหมดแป๊บนึง
อ้าวแม่งตายแล้ว
ปาระเบิดอ้วกล่อล่อซอมบี้ไปกลุ่มนึงละ
มันตายแล้ว
เอาตัวรอดเอาตัวรอด ระเบิดอ้วกมีใช้ให้ใช้เป็นประโยชน์เลย
เฮ้ยจ็อกกี้ไอ้เชี่ยโดน
เออพุทขึ้นไปบนนั้น หลิวเคลียร์เว็บนะ
เฮ้ย ปาระเบิดอ้วยทีนะ
เออปาเลยปาเลยกะจังหวะแล้วปาปาล่อนะ
พ่อมา
ปาใส่พ่อถ้าพ่อมา
ทันแล้ว
เราจะรอดไปด้วยกัน
เดี๋ยวปั๊มไม่นี่ก่อนยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
เออปั๊มมันขึ้นมา
ปั๊มแล้วปั๊มแล้ว
ให้มันเก็บปืนเอง ให้เห็นเขียวอยู่ ใครยิงไฟเยี่ยม เออหลิวพยายามอย่ายิงใกล้ขอบหลิวหันหลัง
เฮ้ยถังน้ำมันอยู่นี่นะ
คอยดูหลังให้ด้วยคอยดูหลังให้ด้วย ยิงไฟจะยิงไฟ น่าจะยื้อได้ดีเลย
ไอ้อ้วนมา พ่อมา
พอมาไหน
ไอ้อ้วนมา
พอมาทางไหนยิงไฟทางนั้น เฮ้ยเดี๋ยวเก็บกระสุนก่อนไหนๆก็ ไอ้เหี้ยไม่ได้จะเอาน้ำมัน
เฮ้ยมันปามาด้านหลัง
กูเห็นละมาทางไหน
ล่อมาล่อมาล่อไฟมาล่อมาไฟ ติดยัง
ปีนขึ้นรถปีนขึ้นรถหลิวลง หลิว
ลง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 มา ร้อยเรียบร้อยตายแล้วตายแล้วเอ้ย
Hey, there's weapons over here.
เหลือตัวปะวะ
กลับรถกลับรถกลับรถ
กลับขึ้นรถปีนกลับขึ้นรถ อยู่บนรถต้องมีคนช่วย cover อีกคนนะเออ
ขึ้นมาหมดละ
อ้าวบอทก็ขึ้นมาด้วย
ทางขวาทางขวา
ยันไว้ยันไว้อยู่บนรถ
อ่ะโดนขี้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 
เฮ้ยลุย
เอา
หล่นแล้วหล่นแล้ว
ไฟดับแล้ว เหมือนต้องไปสตาร์ทไฟอีกทีป่ะวะ
Charger มา Charger
ต้องไปกดไฟอีกทีป่ะ เออเออปะ
ไหนต้องไปกดไง
เมื่อกี้เห็น hunter อะออกมา
เฮ้ยเขียวเขียวลงลงโดดลง
ไม่ดิเหมือนต้องวิ่งไปต่อปะ
ใช่ใช่ไหม
มี
ไม่หนีเดี๋ยวต้อง
เฮ้ยโดนดึงโดนดึงข้างบนข้างบนข้างบน
อ๋อเฮ้ยช่วย นึกออกแล้วนึกออกแล้วกดอีกทีนึง ไฟมันดับต้องกดไฟอีกทีนึง คราวนี้ยันอีกรอบ
โอเค อยู่ข้างบนอยู่รออยู่
Hunter Hunter
กำลังฝากกลับขึ้นมา คุ้มกันด้วยอยู่ข้างล่าง
ไปเลยขึ้นไปเลยพี่ดีขึ้นไปเลย
อยู่ข้างบนมัน
ไอ้โดนขี่โดนขี่
ไหน
เฮ้ยใครโดนขี่
อุดลงอ้วกไม่ทันละ
โอ้ย เดี๋ยวรอบอยู่เนี่ยยิงให้ด้วยข้างหลังอ่ะ
พุทธคอยระวังหลังให้พี่ด้วยนะ
ยิงให้ด้วย
ยิงอยู่ยิงอยู่
พี่พุทธเขียวพี่พุทธ
เขียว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 พุทธโดนมา Charger ซ้ำโอ้โหแม่ง
ตัด
ใครมีระเบิดอีกไหมเนี่ยเกี้ยง
ยืนรอบมันนะแม่งเจ๋ง
เหลือหลิวอะ
ระเบิดไฟอีกอัน ไป
หลิวถ้าเห็น Hunter โดดมาคลิกขวาตบเลยนะ
เดี๋ยวคงต้องมีแท้งอีกตัว
นี่มันไม่เห็น
ใช่
อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วแท้งแท้งแท้ง
หลิวปาเลยปาเลย
โอ้ยโดนขี่โดนขี่เอ้ย จบเลย
ให้มันให้มันปีนขึ้นมาแล้วโดดลง
ตายแล้วตายแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวไม่ต้องโดดละมันตายละ
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อยดึงหลุยอยู่
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมา โอ้เฮ้ยขึ้นมาให้ฮิวเลยสักคนอะ
ไปไปไปพี่เขียวข้างบนโอ้โหเขียว
เขียว เขียวใส่กู เลสคิวมาอยู่ไหนวะ
คันไหนวะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
คันนี้คันนี้
ทุกคนขึ้นรถเร็วๆขึ้นรถพุทเข้ามา อุ้ยโดน Charger ช่วยหน่อยอ้ายหน้าข้างรถ
ยิงอยู่ยิงอยู่ ขึ้นมาขึ้นมาพี่ดีมา
โอ้โห แดงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามายิงได้แล้ว
เดินไม่ เดินไม่ขยับเลย
ยิงได้แล้วยิงได้แล้วโดดเลย
Come on yeah ผ่านแล้วแจ้ คำถามคือไม่ใช่รถคันใหญ่หนีวะ
เออ ไปคันใหญ่มันตั้งป้อมเป็นฐานไง
โอ้ขอได้รับความขอบคุณจาก ซี วี ดี International
เออก็เร็วดีนะมาอีกสิบเอ็ดด่าน
โอ้โห สถิติงดงามสามสิบเก้านาที
ขำดิ
คือคือยืนกันอย่างเมื่อกี้นี่ถูกนะ มีคนอยู่บนรถสองคนอยู่ข้างล่างคนอยู่ตรงฝั่งนู้นอีกคน
อยู่อยู่ข้างล่าง <laughs> คอยคอยยิงรอบๆคอยยิงไฟรอบๆต้องไม่ใช่อะไรหรอกคอยช่วยหลุยด้วยหลุยมันไม่ยอมโดดขึ้นไป เห็นป่ะต้องเสี่ยงเสี่ยงชีวิตขึ้นไปเอาที่ปั๊มมือ
เออถ้าถ้า
โดดลงมาปั๊มแม่ง
ถ้าขาดหลิวไอ้หลุยหลุยไปนี่จบเหได้นะเนี่ยพอขาดขาดไปคนนึงนี่มันเหวี่ยงเลย
อ่าดิ แบบเออมีที่ปั๊มอยู่ข้างบนนี่หว่า
บอกครับดูสถิติการยืนครับไม่ต้องไม่ต้องเน้น
บอกแล้วหัวไม่ต้องแค่พุงก็เอา
ถ้าพุงไม่โดนนะหัวเข่าก็ยังดี
เออ